สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ มีพระสวยๆมาให้ชมกันนะครับ แล้วก็เอาราคามาแบ่งปันกันนะครับ มีทั้งถูกทั้งแพง นะครับนะ ผมเปิดท่านปิด ประมาณนี้นะครับนะ นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาฟังกฎกติกาสักนิดหนึ่งนะครับ กติกาก็ มี นิดหนึ่งว่า ท่านปิดแล้วนะครับ โอนเลยนะครับนะ ผมขอคนพร้อมโอนนะครับนะ ไม่ให้ปิดแล้ว เฮ้ย ผัดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับนะ เพราะว่าถ้าท่านโอนพระก็จะเป็นของท่าน แต่ถ้าท่านยังไม่โอน มีคนอื่นโอนมาก่อน พระก็เป็นของคนอื่น เพราะว่ามีคนถามผม ไม่ได้ถามคนเดียวนะครับนะ ถามหลายคนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนตรงนี้นะครับ หรือถ้าท่านบอกเออ อีกสักพักโอนหรือ อ่า วันไหนหรือพรุ่งนี้เช้าอะไรประมาณนี้ ก็คุยกันนะครับนะแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าท่านไม่โอนเนี่ยโอนเลยเนี่ยท่านอาจจะเสียโอกาสได้พระองค์นี้ ถ้ามีคนอื่นโอนมาก่อน เพราะว่าถามผมมาเนี่ยผมส่งไปให้ทุกคนเลย ผมส่งไปส่งไปส่งราคาไป เขาบอกเขาปิด แต่ท่านปิด แต่ท่านยังไม่โอน ท่านก็ไม่ได้ของนะครับ คือกติกาผมประมาณนี้นะครับ นอกจากท่านอ่าโอเคเอาแน่นอน แล้วก็นัดผมนะครับ คุยกัน โอเคตรงนี้นะครับ เพราะว่าโดนปิดเล่นเยอะนะครับ นัด นะครับ อย่างงู้นอย่างนี้เยอะนะครับ ต้องขออภัยด้วยด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวมาดู องค์แรกนะครับ องค์แรกกันนะครับ ดูองค์แรกกัน เป็น หลวงปู่เอี่ยม สะพานสูงนะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ อ่าผมให้ดูซูมชัดเลี่ยม รัดด้วยกระเช้าเงินนะครับนะเช้าเงินนะครับ นี่ครับเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยต้องมีตะเข็บ อ่าหัวต้องมีเหมือนจุกนะครับนะ ยุบนิดนึงนะครับ ตะเข็บนะครับผมไปก็ไปดูตำรามานะครับ มีหรือไม่มีไม่จริงไม่จริงก็ไม่รู้ นะครับนะหรือไม่รู้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูนี่ครับ ตูดหน้ามียุบนิดนึงนะครับ นะครับ เงินนี่เก่าแล้วครับนะ เงินเก่านะครับหน้า รักสวยนะครับนะ นะครับ ลง รักปิดทองนะครับ ลงรักลงรัก นะครับ อ่าดูให้ชอบไม่ใช่นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ชัดเจนนะครับ ผมพยายาม อ่าชัดๆนะครับ อ่าครับเลี่ยมเงิน มีตะเข็บนะครับ ตามตำรานะครับ ทุกอย่างเลยครับองค์นี้ มีทั้งถูกทั้งแพงครับบางองค์ผมได้มาแพงก็ขายแพงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งองค์นะครับ บุษราคำนะครับนี่ ต้องตีนะครับโอ้โหน้ำสวยมาก นะครับสีแดงนะครับ อ่าแกเหมือนสไตล์เชียงรุ้งด้วยซ้ำนะครับ องค์ยืดๆอย่างเงี้ยนะครับนะ นะครับ ถ้าใครรู้ที่ก็เชิญครับไม่แพงนะครับเอาซื้อกันได้พอครับนะ ลองดูครับ เอาซื้อกันได้นะครับ สวยครับนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งองค์เป็นยอดธงนะครับ นะครับอยุธยานะครับ ศิลปะอยุธยานะครับนี่ครับ ยอดธงนะครับเป็นเนื้อเงิน ออกเงินแล้วครับแก่เงินนะครับแก่เงินเนี่ย เราเรียกง่ายๆก็สำริดเงินนะครับนะ ง่ายๆก็สำริดเงินนะครับ เอาที่ชอบไม่ใช่แล้วทักมานะครับมาจะมีเสียงรบกวน จิ้งหลงจิ้งหรีดมันร้องนะครับเสียงมันดังนะครับ อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านนะครับ นะครับ เป็นยอดธงอยุธยานะครับผมตีอยุธยานะครับนะ นะครับก็ ขนาดก็ประมาณนี้ครับเก่านะครับ อ่ามีความเก่าครับ ลองดูเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ อ่าเก่านะครับ ไม่ชอบ เอาให้ชอบไม่ใช่นะครับแล้วทักมานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับนะ นะครับ สาแดงนะครับพิมพ์ถูกนะครับ อ่าพิมพ์ถูก นี่ ครับ เนี่ยดูให้ชอบก่อนนะครับนะ นะดูดูให้ชอบนะครับ เนี่ยสาแดงนะครับนะครับตูดมะละ นะครับนะครับ ลองดูครับ อีกหนึ่งองค์ที่สวยอยู่นะครับ นะครับเอาให้ชอบให้ใช่แล้วทักมานะครับหลวงพ่อเงินเนี่ย นะครับนะ ไปไวนิดนึงครับยุงเยอะครับวันนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม มันเหลืองนะครับออกเหลืองแล้วก็เนื้อ นะครับสภาพ นี่ช่อสวย นะครับเนี่ยดูให้ชอบให้ใช่นะครับราคาเบาๆครับ อันนี้เบาๆนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ย นะครับเบาๆนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งองค์ครับเป็นหลวงพ่อเงินไวๆนิดนึงนะครับอันนี้ พายเงินเต็มเลยนะครับอันนี้ผมซื้อมาหลักพันแล้วนะครับเป็นเนี่ยต้องมีขี้ขี้อ่าพวกขี้เบ้าหรือผิวไฟ หรือสาแดงนะครับนะเล่นประมาณนี้ นะครับ เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะนิยมชาวบ้านนะครับองค์จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ อ่าองค์จะใหญ่หน่อยนะครับ อ่าเนี่ยเหลืองอมเขียว นะครับเหลืองอมเขียวละมีพายเงินเต็มเลยพายเงินเต็มเลยนะครับนะลองดูเอาให้ชอบให้ใช่นะครับ นะครับ แล้วทักผมมานะครับ ไปไวนิดนึงครับนะครับ ไม่อยากให้คลิปอัดนานนะครับไปไวนิดนึงนะครับ อ่าดีมาดูพิมพ์ สามชายเหมือนกันนะครับพิมพ์สามชาย นะครับสามชายนี่ก็นะ ผิวผมจะเล่นประมาณนี้ครับนะผิวไฟ สาแดงประมาณนี้ครับนะตูดเต็มนะครับประมาณนี้ตะเข็บนะ มีไม่มีก็ได้นะครับแต่จริงๆต้องมีนะครับ พิมพ์ขี้ตาเนี่ยตะเข็บเนี่ย ครับ เพราะมันเป็นเบ้าประกบนะครับ หุ่นเทียนแล้วก็เบ้าประกบแล้วก็สำลอกหุ่นเทียนออกอีกทีนึง นะครับอ่าแล้วก็หล่อหยอดทีละองค์นะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา สามชายเหมือนกันนะครับ อ่านะครับแต่องค์นี้ สวยนะครับสวยนะครับ อ่าเหลืองอมเขียวนะครับสวยขี้ตาขาดแล้วครับ นี่ขี้ตาขาด จัดว่าสวยนะครับจัดว่าสวยนะครับ ตูดเติดสวยนะครับ ไอ้ชอบไม่ใช่แล้วทักมานะครับนะ อันนี้มีลงหนังสืออยู่พิมพ์นี้นะครับ เนี่ยพิมพ์เหลืองอมเขียวนะครับพิมพ์นี้เลย นะครับพิมพ์นี้เลย ท่านต้องดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบก่อนนะครับแล้วทักมานะครับ อ่าครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูหลวงปู่ศุขภาพถ่ายนะครับ อันนี้เคยไลฟ์ไปก่อนแล้วนะครับ เป็น เลี่ยมนะครับ เลี่ยมนาคข้างในนะครับเลี่ยมนาค มีจานนะครับนะเลี่ยมนาคข้างหลังเป็นเงินเก่า เงินเก่ามากนะครับนะเงินเก่าแล้ว นะครับเผื่อมีท่านใดชอบเนาะ นะครับ ไอ้ชอบให้ใช่นี่ข้างหน้าจะเป็นนาคนะครับ ข้างหลังจะเป็นเงิน นะครับ ออกเงินนะครับ ข้างในเนี่ยเป็นเงินนะครับแล้วก็เลี่ยม ด้วยเงินนะครับนะ เลี่ยมพลาสติกทับโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูนี้ปืนแตก อ่าปืนแตก ปืนแตกนะครับปืนแตกนะครับในนี้พระโดนล้างมานะครับสวย นี่ประกันแท้ดูง่ายจริงๆครับตรงนี้ เสียนโตนะครับ เสียนโตนะครับนะเอาให้ชอบให้ใช่ แล้วทักมานะครับอันนี้พระดูง่ายแต่พระโดนล้างนะครับนะ ดูง่าย เนื้อสวยครับเนื้อสวย ครับ อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์ นิยม นะครับ นิยมชาวบ้านนะครับนะ เนื้อออกเป็นขัดลงหินแล้วนะครับ เผื่อมีท่านใดชอบนะครับอ่านี่ครับมีคราบตะกัน ยังตามซอกยังพอมีนะครับ ถือว่าเก่านะครับ ตามซอกยังพอมีนะครับ เนี่ยไอ้ชอบไม่ใช่แล้วทักมาดีกว่านะครับ อ่าสวยนะครับสวยมาก นะครับ ก็คือเป็นออกเป็นขัดลงหินนะครับนะเอาความเก่าพอครับหลวงพ่อเงินเนี่ยครับ เนี่ยแท้แน่แต่ไม่รู้ออกยุคไหนแค่นั้นเองนะครับผมตีพิมพ์ชาวบ้านนะครับ อ่านะครับ นะครับดูความเก่าพอแล้วครับ อ่านี่ได้เนื้อเงินมาองค์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาเป็นเนื้อเงินนะครับ เนี่ยวิธีหล่อวัดทั้งนั้นแหละครับพวกนี้นะครับดูดิ นะครับเก่าแล้วเงินนะครับ จนเงินเหมือนเป็นเงินยวงนะครับเงิน เงินยวงเงินเก่าๆนะครับนะเนี่ย อ่านะครับผมเล่นเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับนะพวกนี้ นะครับพิมพ์ขี้ตาชาวบ้านอะไรเงี้ยครับนะ ก็ จะมีหล่อมาแล้วก็หลวงพ่อปลุกเสกก็มีนะครับจากที่อื่นนะครับนะ ก็มีหลวงพ่อท่านสร้างเยอะนะครับลองดูนะครับ เนี่ยผมชอบเงินอย่างเงี้ย เก่าครับเงินแน่ครับ พิมพ์ขี้ตาเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เนื้อเงิน มาดูชินราชครับนะ อันนี้ชินราชหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้ว อ่าเขียวแล้วครับนะ ดูให้ชอบนะ แล้วทักมานะครับนะ สวยครับ โอเค ไปไวนะครับเสียงรบกวนเยอะ ก็อยากจะอ่านให้คลิปให้เสร็จๆไป นะครับ เผื่อพรุ่งนี้ได้มาอีกชุดหนึ่งก็ได้ลง อ่านี้เป็นอินโดจีนนะครับ อินโดจีนนะครับ ครับ ออกเขียวแล้วนะครับออกเนื้อเขียวเลยครับนะ เผื่อมีท่านใดชอบนะครับ ดูให้ชอบไม่ใช่แล้วทักมานะครับนะ ก็ติดต่อผมทางอ่าแอดไลน์ก็ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า เก้า ห้า สอง เก้า สี่ นะครับ นะแอดไลน์มาหรือโทรมาก็ได้เบอร์นี้เบอร์เดียวกันนะครับแอดไลน์ได้เป็น ไอ ดี ด้วยนะครับ ก็ทักทายมานะครับ นะครับพระบางองค์มีถูกมีแพงนะครับนะมีถูกมีแพงนะครับชอบองค์ไหนก็ทักทายมานะครับ ราคากันเองมิตรภาพนะครับ อันไหนให้ได้ให้นะครับอันไหนให้ได้ให้อ่ะเดี๋ยวจะลืมไปนะครับ ตะกรุด ผมตีหลวงปู่ศุขนะครับมานะ นะหลวงปู่ศุข เก่านะครับเก่า อ่าเดี๋ยวซูมให้ดู อ่า อุดด้วย นะครับ อุดด้วยอ่าสีผึ้งนะครับนี่มองไม่เห็นเลยจะให้ดูนี่ก่อนดีกว่า อุดด้วยสีผึ้งนะครับอุดด้วยสีผึ้ง นะครับไม่ไม่ชัด อือหือ อุดด้วยสีผึ้งนะครับ ผมจะให้ดูนะ มันไม่ชัดเดี๋ยวก่อนนะครับนะขอโทษที อ่ะดูงี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเสียเวลากัน ต้องขอโทษด้วยไม่โฟกัสจริงๆ อุดด้วยสีผึ้งนะครับนะ เก่าเลยแหละนะครับ อ่านี่นี่นี่ อ่ะให้โฟกัสหน่อย อ่าอุดด้วยสีผึ้งครับ นะครับ เนื้อเป็นออกเป็น ลักเป็นลูกว่านะครับนะ ลักแดงนะครับมาจากเมืองจีนลักพวกนี้นะครับ ลักเก่านะครับ อ่าดูครับ อ่าอุดด้วยสีผึ้งนะครับ เขาอุดมาอย่างนี้นะครับนะเหมือนพระอ๋อดอกนี้ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้ใช้เลย นะครับเก่านะครับลองดูนะครับ เดี๋ยวผมซูมอีกทีสักนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ อ่านะครับเป็นสีผึ้งนะครับที่อุดอยู่ นะครับสีผึ้ง สำหรับวันนี้ผมสันบางคลานไปก่อนครับ สวัสดีครับ